เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี โค้ชและพี่ๆทุกท่านนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกครับไปดูในศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับเวสคุกลีกาอินเวสเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีม คู พี เอส อันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอินเวสครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปเจ็ดนัดมีอยู่สิบสองคะแนนครับส่วนทีมเยือน คู พี เอส เป็นจ่าฝูงตอนนี้ครับแข่งไปแปดนัดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับเจ้าบ้านอินเวสครับชนะสองแพ้สามส่วนจ่าฝูง คู พี เอส ครับผลงานยอดเยี่ยมครับโดยที่แปดนัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับไปดูสถิติที่พบกันมาห้านัดล่าสุดสถิติชี้ไว้ว่าคู่นี้ครับสูสีกันนะครับเจ้าบ้านอิเวสครับชนะสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งครับผมเจ้าบ้านอิเวสครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือน คู พี เอส จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้กระแสออกมาเป็นเสมอกันคงด้วยสถิติที่เจอกันนะครับสูสีกันมากแต่โค้ชฟันธงครับยังเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับ คู พี เอส ครับจ่าฝูงคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับหรือว่านอร์วีเจียนครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับโมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคริสเตียนซุนครับโดยอันดับคะแนนล่าสุดในลีกของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านโมอยู่อันดับที่สิบแข่งไปเจ็ดนัดมีอยู่แปดคะแนนครับส่วนทีมเยือนคริสเตียนซุนครับอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปเก้านัดมีสิบสามคะแนนครับฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมทั้งฝั่งของเจ้าบ้านโมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางฝั่งของคริสเตียนซุนครับก็เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ในนัดนี้ครับที่เจอกับโมไปนะครับชนะศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเช่นกันครับเป็นทางฝั่งโมครับทำไปได้ดีกว่าครับชนะไปสามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับโดยเจ้าบ้านโมครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนคริสเตียนซุนครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นเจ้าบ้านโมครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งก็หมายความว่าบังคับชนะสองลูกขึ้นไปครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่โมครับคู่สุดท้ายครับไปดูในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับสเปอร์จบในอันดับที่สิบเจ็ดของพรีเมียร์ลีกครับโดยแพ้ไปถึงยี่สิบเอ็ดนัดส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นกันครับฤดูกาลในอันดับที่สิบหกของพรีเมียร์ลีกสถิติที่พบกันมาห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์ทำได้ดีกว่าเลยครับชนะสี่ครั้งแล้วก็เสมอแมนยูหนึ่งครั้งคาดการระบบการเล่นแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สาม สาม ทางฝั่งของแมนยูครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง กระแสและเงื่อนไขในวันนี้ครับเป็นทางฝั่งของแมนยูเสมอควบครึ่งครับเลือกเชียร์ไปที่แมนยูครับวันนี้ได้แชมป์แน่นอนครับ